ดูแบบพระพุทธเจ้าให้ดูต้องการให้ดูรู้ความจริงที่มีอยู่ตามความเป็นจริง พระพุทธเจ้าต้องการให้นะต้องการให้เห็นความจริงที่มีอยู่ตามความเป็นจริงไหนลองว่าสิพระพุทธเจ้าให้ดูเป็นยังไง ต้องการให้เห็น ความจริงที่มีอยู่ แล้วอย่างที่เราขวาย่างหนอนี่เป็นความจริงไหม อะไรที่เป็นตัวจริง ธาตุลมแล้วธาตุลมนี่เป็นรูปหรือเป็นนาม ตอนนี้ธาตุลมที่ปรากฏแก่เราเนี่ยเป็นของจริงหรือของไม่จริง เป็นของจริงนี่เห็นไหมตอนนี้ความรู้สึกที่ว่าเป็นเราเป็นเขาเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายมีไหมตอนในนี้ ไม่มีเลยเนี่ยพุทธเจ้าต้องการให้เห็นความจริงที่มีอยู่ตามความเป็นจริงนะ เราจะเอาสามัญสำนึกเอาแบบนักธุรกิจอะไรมาดูไม่ได้ต้องดูแบบพุทธเจ้าให้ดู แล้วท่านก็จะวางหลักการของท่านไว้เลยตามลำดับ ฉะนั้นเบื้องแรกที่สุดหลักการเนี่ยเราต้องเห็นอะไร เห็นรูปนามที่เป็น ปัจจุบันนะ แล้วรูปนามที่เป็นปัจจุบันเป็นของจริงหรือของไม่จริง เมื่อของจริงตอนนั้นอะไรปรากฏแก่เรา ความจริงปรากฏแก่เราแล้วและเราก็ได้ พบของจริงได้รู้ตามความได้พบของจริงเนาะตอนนี้นะอันนี้เป็นหลักใหญ่นะ หลักเลยแหละถ้าเราไม่สามารถจะเห็นความจริงที่มีอยู่ตามความเป็นจริงตอนที่เรากำหนดนะเราจะไม่เห็นอะไรเลย เนี่ยฉะนั้นโยคีต้องว่าไงเบื้องหลักแรกที่เคยให้มาก่อนว่าสิ่งที่โยคีพึงเห็นก่อนเพื่อน ถ้าไม่เห็นสิ่งนั้นแล้วก็จะไม่เห็นอะไรเลยไหนลองว่าดิ สิ่งที่โยคี ถ้า ก็จะ นี่เราต้องเข้าใจนะ และสิ่งความจริงทั้งหลายแหละไปดูตรงไหน ไปค้นหาที่ไหน อ๋อที่กายใจเรานี่เองที่ตัวเรานี่เองต้องจับอะไรอย่างนี้นะไม่ต้องไปเพ่งดูคนนั้นเป็นยังไงคนนี้เป็นยังไงไม่จำเป็นเลยเนี่ยเพ่งอยู่เนี่ยมาในตัวของเรานี่แหละ แล้วประการที่สอง ในช่วงที่เรากำหนดยกหนอเห็นความจริงปรากฏกับเราเนี่ย พระพุทธเจ้าต้องการให้เราได้อะไรก่อนจากการที่ไปเห็นความจริงตรงนี้ พระพุทธเจ้าต้องการให้ได้ปัญญาก่อนนะ เนี่ยนี่เป็นหลักที่สองนะ เนี่ยความจริงปรากฏแล้วเมื่อช่วงที่เราไปดูความจริงตามความเป็นจริงเนี่ยพระพุทธเจ้าต้องการให้เราได้อะไรก่อน ต้องได้ปัญญา และอันนี้หลักฐานมีอยู่มาจากไหนพระพุทธเจ้าองค์ไหนท่านสอนเราอันเนี้ยพระพุทธเจ้าองค์แทนที่ประทับอยู่ที่ ขุททกนิกายธรรมบทแล้วในไหน ในจิตตวรรควรรคที่3เรื่องของอะไร เรื่องของพระจิตตหัตถเถระนะพระเถระที่อะไร บวชศึกนี่วันนี้อันนี้พูดถึงว่าหัวข้อใหญ่ที่ต้องการที่เนี่ยที่เราก้มหน้าก้มตาที่ทำตรงเนี้ยเราต้องจับหลัก3ตัวเนี่ยเนาะแต่ไม่ต้องไปนั่งท่องเนาะให้เข้าใจนี้ต่อไปเราประจำได้แล้วเราก็ทำไปเลยในนั้นน่ะ ท่านตัดคาถาว่าไงอนวัตถิตาจิตตสะสัทธัมมังอวิชานโตปริปรวปสาทสะปัญญาณปริปูรตินะ บาทที่ว่าปัญญาณปริปูรติเนี่ยเมื่อปัญญาไม่บริบูรณ์ไม่สมบูรณ์แล้ว ในนี้ในอรรถกถาธรรมบทท่านแก้ว่าไงกามาวจรายปิอปริปูรยมานายะกุโตวะรูปาวจรารูปาวจระโลกุตระปัญญาปริปูริสติเนี่ย เมื่อกามาวจระปัญญาคือปัญญาที่ในมหากุศลญาณสัมปยุตตจิตสี่ ไม่บริบูรณ์ไม่สมบูรณ์แล้วรูปาวจระปัญญาอรูปาวจระปัญญาโลกุตระปัญญาจักสมบูรณ์ได้แต่ไหน จักบริบูรณ์ได้แต่ไหนเนี่ย ฉะนั้นสิ่งที่โยคีต้องได้ก่อนเพื่อน ในการที่เรากำหนดว่ายกหนอนั่นน่ะ ต้องได้อะไร ได้ปัญญาแล้วปัญญานั้นเป็นปัญญาอะไร ปัญญานั้นไม่ใช่ปัญญาดูอย่างอื่นนะปัญญานั้นต้องเป็นญาณปัญญาที่ เห็นความจริงที่มีอยู่ตามความเป็นจริง เนี่ยปัญญาเนี่ย นะ ความจริงที่มีอยู่ตามความเป็นจริงเป็นไงก็นี่ไงยกหนอเนี่ยอะไร ธาตุลมใช่ไหมธาตุลมนี่เป็นอะไรเป็นรูปหรือเป็นนาม แล้วเป็นปัจจุบันหรืออดีต เป็นปัจจุบันตอนนี้อะไรปรากฏแก่เรา ความจริงปรากฏแก่เราแล้วแล้วเราก็เป็นไง ก็ไปรู้การที่เราเห็นความจริงว่าโดยความเป็นจริงตัวเนี้ย โดยความรูปโดยความเป็นรูปอย่างเนี้ย ชื่อว่าเราเห็นถูกหรือเห็นผิด ชื่อว่าเรารู้จริงหรือรู้ไม่จริง ความรู้จริงของเราตามที่เป็นจริงเนี่ยชื่อว่าเรารู้ถูกหรือรู้ผิด รู้ถูกแล้วรู้ถูกของเราเป็นสัมมาทิฏฐิหรือเป็นมิจฉาทิฏฐิ ตัวนี้แหละตัวนี้เห็นไหม เนี่ยเป็นสัมมาทิฏฐิ ตัวเขาได้แก่อะไร ปัญญา เห็นไหม เนี่ยสองอย่างเนี่ยจะเป็นพื้นฐานนะพื้นฐานของการเจริญวิปัสสนาทั้งหมด ถ้าพื้นฐานการความจริงไม่ปรากฏไม่รู้ตามความเป็นจริงแล้วเนี่ย เราไม่สามารถจะเห็นอะไรได้นามรูปปริเฉทญาณเป็นต้นจนถึงอรหัตมรรคญาณเป็นที่สุดเนี่ยไม่สามารถจะเกิดกับเราได้เลย ฉะนั้นเราต้องสะสมตัวนี้ไงเห็นรูปนามที่เป็นตามความเป็นจริงเรารู้ตามความเป็นจริงเนาะพอเป็นอย่างนี้แล้วผลจากการที่รู้จากความเป็นจริงนั้นเป็นอะไร พระพุทธเจ้าแสดงไว้ไง พอปัญญาเกิดแล้วนะ ปัญญาเกิดแล้วเขาเกิดเฉยๆไหม ไม่ได้เกิดเฉยๆนะหนึ่งปัญญาพอเกิดขึ้นแล้วพระพุทธเจ้าตรัสว่าไงสัตตูปรทิงปะชหติ สามารถละความรู้สึกเป็นคนเป็นสัตว์ได้ทันที ตอนที่เรากำหนดยกหนอนี่นะหรือขวาย่างหนอนะ ตอนนั้นน่ะมีคำว่า ผู้หญิงผู้ชายคนสัตว์มีไหม นั่นไม่มีเลยเห็นอาการที่เป็นปรมัตถ์ล้วนๆเลย เนี่ยของจริงล้วนๆเลยตอนนั้นน่ะสามารถละความรู้สึกที่ว่าเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายเป็นพี่เป็นน้องเป็นผ้าเป็นปลาเป็นพ่อเป็นแม่เป็นแขนเป็นขาเป็นสารพัดเนี่ยได้ทันทีเลยนะ แล้วประการที่สองพระพุทธเจ้าว่าไงอัตตสัญญังอุคาเตติ ในขณะที่หนอเดียวตรงนั้นเห็นความจริงตามความเป็นจริงน่ะปัญญาตัวนั้นน่ะสามารถอะไร ถอนความรู้สึกเป็นเราได้ทันทีเป็นตัวเป็นตนเราเนี่ยเนาะได้ทันทีเลย นะประการที่สามปัญญาที่เกิดขึ้นนั้นน่ะ ปัญญาพระพุทธเจ้าว่าไงปัญญาโลกสมิงปโชโตนะปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก เมื่อปัญญาเกิดขึ้นแล้วแสงสว่างปรากฏไหม แสงสว่างนี้ไม่ใช่แสงสว่างของดวงไฟนะ เป็นแสงสว่างของปัญญาเมื่อแสงสว่างของปัญญาเกิดขึ้นแล้วมันก็ขจัดอะไร ความมืดคือ อวิชชาหรือตัวโมหะนั่นเอง เนี่ยมันขจัดได้ทันทีเลยนะเนี่ยขจัดความมืดคืออวิชชาได้ทันทีเลย แล้วประการต่อไปยังไงสามารถ ตัดกระแสของอกุศลได้ทันทีเลย พอกุศลเกิดเนี่ยเขาสามารถตัดกระแสอกุศลได้ทันที แล้วตัดแล้วเป็นไงก็กันกระแสอกุศลที่จะได้โอกาสเกิดต่อไปเนี่ยไม่ให้ได้โอกาสเกิด เนี่ยเห็นไหมว่าการเกิดขึ้นของปัญญาเนี่ยหนึ่งสามารถละความรู้สึกเป็นคนเป็นสัตว์ได้สองสามารถถอนความรู้สึกเป็นเราได้สามขจัดความมืดคืออวิชชาได้สี่ ตัดกระแสของอกุศลได้แล้วก็กันกระแสของอกุศลได้ในขณะเดียวกันเนี่ยหนอแต่ละหนอละหนอนั่นน่ะเราสามารถอะไรทั้งละทั้งถอนทั้งขจัดทั้งตัดทั้งกันในระหว่างที่ ละ ถอนขจัดตัดกัน จำได้ไหม จำได้ลองว่าอีกทีดิ เนี่ยสามอย่างนี้เป็นหลักในการที่ปฏิบัติเราเว้นไม่ได้เลย เว้นไม่ได้เลยนะแล้วสามอย่างนี้ต้องไปดูที่ไหนทำให้เกิดที่ไหน <laughs> ก็ตัวเรานี่เองนะที่เรากำหนดแต่ละหนอเนี่ยขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอคูหนอเหยียดหนอก้มหนอเงยหนอเจ็บหนอปวดหนอคิดหนอคิดหนอน่ะอันนั้นน่ะสามอย่างสามอย่างนี้ปรากฏเลยนะ สามอย่างสามอย่างนี้ปรากฏทันทีแต่ว่าการปรากฏของสิ่งเหล่านี้ที่เราสะสมน่ะความเห็นถูกกับความเห็นผิดในชีวิตของเราที่เกิดมาเนี่ย นะตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาคลอดออกมาจนโตถึงป่านนี้นะ นั่นน่ะสามอย่างนี้ปกติเขามีอยู่ไหม ถ้าเราเขาไอการกายใจที่เป็นปัจจุบันเนี่ยเขามีอยู่นะ ฐานเขามีอยู่แต่ฐานรูปนามที่มีอยู่นั่นน่ะเป็นฐานให้สติสมาธิปัญญาเกิดได้ไหม ตั้งแต่เราเกิดมานะ ก่อนที่จะได้เจริญกรรมฐานนะตอนนี้เป็นฐานให้สติสมาธิปัญญาเกิดได้ไหม ไม่ได้นะเป็นฐานให้อะไร อกุศลนานาประการอาศัยเกิดหมดเลยเนี่ย ต่อเมื่อเราได้รู้วิธีของพระพุทธเจ้าเนี่ย นะถึงมาดูอีกที นะถึงจะให้เป็นรูปเป็นนามที่บริสุทธิ์แท้ๆนะของจริงปรากฏรู้ตามความเป็นจริงละได้ถอนได้จริงๆนะต่อเมื่อเราได้มีโอกาสมาเจริญวิปัสสนากรรมฐานนี่แหละ เราสามารถได้อันนั้นน่ะกายใจที่เป็นอยู่น่ะก็สามารถเป็นฐานให้สติสมาธิปัญญาได้ ทีนี้เราลองคิดดูสิ เฉพาะภพนี้ ชาตินี้หลายสิบปีที่อกุศลเกาะกินใจเราเราสร้างอกุศลให้แก่ตัวเราเนี่ยทั้งวันทั้งคืนเนี่ยโอ้โหหลายสิบปีเลย เต็มเอียดไปหมดเลยกระดุกกระดิกยังไงเป็นมันทั้งนั้นเลยแหละพ้นจากความเป็นมันไม่มีเลย อันนี้อกุศลมากหรือน้อย โอ้โหมากเหลือเกินแล้วที่เรามาทำได้โอกาสมาทำกุศลตัวเนี้ยมากหรือน้อยเนี่ย บางท่านก็จำกัดมาว่า มากี่วัน สมมติ10 วัน15 วันเดือนหนึ่งมาโอก็3 เดือนอย่างเงี้ยเนาะ เราลองคิดดูดิ ที่เราจำกัดไว้เนี่ย ที่จะให้กุศลได้โอกาสเกิดเนี่ยกับที่เราให้กุศลเนี่ยอกุศลเนี่ยอาศัยเกิดเนี่ยอย่างไหนมากกว่ากันเนี่ยโอ้โหอกุศลมันเยอะเหลือเกินนะฉะนั้นเราอย่าไปใจร้อนนะกำหนดว่าเอ๊ะทำมาตั้งหลายวันไม่เห็นได้เรื่องได้ราวอะไรเลยเนี่ยห้ามนะไม่ต้องไปคิดอะไรกับมันนั่นแหละเนาะเราต้องคิดว่าโอ้เราปล่อยให้อกุศลครอบงำจิตใจเกิดกับเรานานเหลือเกินตอนนี้เรามาขจัดมันต้องสร้างฝ่ายที่ตรงกันข้ามก็คือกุศลให้เกิด แต่เรามาทำกุศลในท่ามกลางของอกุศลเนี่ยจะชื่อจะให้เรา ได้เหมือนใจเราได้ไหม เพราะเรามาทำกุศลเนี่ย จำกัดเวลาด้วยนะเหมือนกลัว อะไร เหมือนกลัวกุศลจะได้โอกาสเกิดอ่ะ <laughs> ใช่หรือไม่ใช่แต่เวลาให้กุศลเกิดนี่โอ้โหทั้งวันทั้งคืนมีต่อรองกับมันไหม ไม่มีต่อรองเลยเนี่ยฉะนั้นตอนนี้ก็ขอให้เรา อย่าขี้เกียจนะต้องพยายามกำหนดเนี่ยพยายามกำหนดตั้งแต่ตื่นจนถึงไหน นี่เพื่อจะให้อะไรเกิด แล้วเรามาอยู่ตรงนี้สถานที่เนี้ยเราไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรไม่ต้องเข้าไปตลาดแสวงหาผักหาอะไรที่ว่าจะมาทำอาหารไม่มีพระก็ไม่ต้องออกบิณฑบาต นะเขาเลี้ยงดูปูเสือให้เต็มที่เพราะอะไรเพื่อจะได้ไม่ต้องกังวลในสิ่งเหล่านั้นได้มีโอกาสกำหนดได้เต็มที่เพราะงานที่เราทำนี่ก็คืองานเนี้ย นะเขาสนับสนุนให้เต็มที่เลยฉะนั้นเมื่อเราได้โอกาสอย่างนี้แล้ว เราก็จะปล่อยให้กาลเวลาที่เราได้อย่างเนี้ยให้ผ่านไปโดยไม่ได้ให้กุศลได้โอกาสเกิดได้เต็มที่อันนี้ก็คิดว่าคงเข้าใจนะหลักสามอย่างเนี่ยคือหนึ่งอะไร ต้องเห็นรูปนามที่เป็น ปัจจุบันสองต้องรู้อะไร ต้องรู้ความจริงของรูปนามที่เป็นปัจจุบันที่ปรากฏกับเราแล้วเนี่ยสามเป็นยังไง ได้ผลพลอยได้จากการอะไร จากการที่ปัญญาเกิดเนี่ยเราต้องสามารถการกระทำสองอย่างนะต้องเป็นไปเพื่อสามารถละสามารถถอนสามารถขจัดตัดกันได้ทันที อันเนี้ยหลักสามอย่างเนี้ยก็ขอให้ วันเนี้ยฝากเป็นของขวัญ ให้โยคีของเราได้จำไว้เนาะ ฉะนั้นเราก็ต้องพยายามกำหนดของเราเองเพราะว่ากุศลชนิดนี้เราไม่ค่อยได้โอกาสให้ได้โอกาสเกิดเลยเรามาถึงที่นี่มันจะต่อรองใหญ่เลยนะอย่างโน้นอย่างนี้เนี่ย ต่อไปตอนเนี้ยเราตื่นตี 4ใช่ไหม ต่อไปนะวันที่4วันที่5ต่อไปต้องลดนะ ต้องลดการนอนก่อนที่จะนอนกำหนดใจก่อนว่าจะตื่นตี 3:30จะตื่นตี 3:30ต้องเลื่อนเวลาแล้วนะต้องไปจนไปถึงที่พระพุทธเจ้าต้องการให้เรานอนนั่นแหละ นะต้องการให้เราตื่นพอจากตี 3:30ไปแล้วพอ2 วัน2 วันมันมีกำลังดีขึ้นแล้วเอาตี 3:30เป็นอะไรตี 3จากตี 3มาเป็นอะไรตี 2:30จากตี 2:30เป็นไงตี 2หยุดแค่นั้นเอง หยุดแค่นั้นแหละ ต้องก่อนจะนอนต้องว่าไงจะตื่นตี 2จะตื่นตี 2จะตื่นตี 2อย่างเงี้ยนะกำหนดใจเลยแล้วเวลาตื่นขึ้นมาแล้ว ต้องระวังนะ กิเลสมันยอมไหม พอตื่นขึ้นมาดึกๆมันเป็นไงเหลียวซ้ายเหลียวขวาโอ้กุฏินู้นก็ยังไม่ตื่นกุฏินี่ตื่นเราขออีกหน่อยเพราะอะไรเพราะเราตื่นไปแล้วไปเข้าห้องน้ำเสียงมันจะไปดังดังแล้วก็จะรบกวนเขาแน่มันอ้างเก่งไหม มันอ้างเก่งนะ บางทีก็อ้างว่าไงโอ้เราตื่นดึกมานี่นะถ้าเราลุกถึงคำกรรมฐานนะ มันจะไปง่วงเอาตอนท้ายโน่นนะฉะนั้นเป็นไง เซ็นอนุมัติให้อะไรนอนต่ออีกหน่อยเนี่ยเห็นไหมแทนที่มันจะคิดว่าไงโอ้ เราเนี่ยมีโอกาสมีเวลาน้อยช่วงที่เราหลับอยู่เนี่ยเราไม่สามารถจะเจริญกรรมฐานได้ไม่สามารถจะยังสติสมาธิปัญญาให้เกิดได้ตอนนี้เราตื่นมาแล้วเป็นโอกาสที่เราจะต้องทำสติสมาธิปัญญาให้เกิดแก่ตัวเองได้ มันคิดอย่างนี้ไหม มันไม่คิดนะแล้วเซ็นอนุมัติง่ายๆไหม ไม่เซ็นเลย <laughs> ฉะนั้นเราต้องตัดใจตัวเองนะต้องสละง่วงมาเมื่อไหร่ก็กำหนดมันเมื่อนั้นแหละไม่ต้องกลัวไม่ต้องไปให้มันได้ในโอกาสนะเราตื่นมาแล้วอันเนี้ยก็ต้องพยายามนะพยายามขึ้นให้เรื่อยๆว่าวันเวลาที่เรามีโอกาสได้มาอย่างเงี้ยมันน้อยเหลือเกิน นั่นเวลาน้อย นะแล้วเราก็ยังไม่เสียท่าให้อกุศลของเราอีกอันเนี้ยก็ต้องพยายามกันต่อเนาะอันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวเพราะเรื่องเนี้ยพระพุทธเจ้าก็ทำแทนอะไรไม่ได้สักอย่างเลย ท่านแนะแต่วิธีให้ว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ แต่บุคคลที่จะได้ที่จะทำน่ะใครเอ่ย เราเองอันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะ